สบายดี LT Vision ไทยส่งมอบเตียงนวัตกรรมพลิกตะแคงและอุปกรณ์การแพทย์แด่สปป.ลาว พิธีส่งมอบเตียงนวัตกรรมพลิกตะแคงและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาว โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนางอุรีรัตน์เจริญโตอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเข้าร่วมพิธีส่งมอบเตียงนวัตกรรมพลิกตะแคงและอุปกรณ์การแพทย์ภายใต้โครงการพัฒนาโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงให้กับโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวโดยมีท่านเจษฎากตเวทินเอกอัครราชทูตณเวียงจันทน์เป็นประธานในพิธีส่งมอบโดยมีท่านสมประสงค์สุวงศ์คำจันทร์เจ้าเมืองโพงโฮงและผู้บริหารโรงพยาบาลเมืองโพงโฮงเข้าร่วมด้วยนอกจากนี้ครับมีทีมนักวิจัยไทยที่คิดค้นนวัตกรรมเตียงพลิกตะแคงได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนลินีโกวิทวนาวงศ์ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารนโยบายและแผนและหัวหน้าโครงการวิจัยและเตียงนวัตกรรมพลิกตะแคงผู้แทนจากคณะแพทยศาสตร์มอเข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นสักขีพยานด้วยเตียงนวัตกรรมพลิกตะแคงนี้เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่คิดค้นโดยทีมนักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับดำเนินการวิจัยและพัฒนาจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและร่วมมือกับบริษัทกรุงเทพครุภัณฑ์เวชภัณฑ์จำกัดในการดำเนินงานการผลิตและจำหน่ายเชิงพาณิชย์ซึ่งเตียงดังกล่าวคิดค้นขึ้นสำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตที่จำเป็นต้องพลิกตะแคงตัวเองผ่านการควบคุมด้วยระบบที่ออกแบบมาเพื่อลดภาระการดูแลของพยาบาลและญาติผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีครับในโอกาสเดียวกันกรมความร่วมมือระหว่างประเทศได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับห้องเอ็กซเรย์และห้องผ่าตัดขนาดมูลค่าทั้งสิ้น แปดล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทให้กับโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยที่มารับการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขของโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาโรงพยาบาลเมืองโพนโฮงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เน้นย้ำความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งระดับรัฐบาลและระดับประชาชนระหว่างไทยกับสปป.ลาว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี